อ๋อมันใช่ไหมอ่ะ หวัดดีจ้าวันนี้มาทดสอบโมเดลแล้วก็อะไรวะเนี่ย อ่า อะไรโปรแกรมบั๊กเล็กน้อยอ่ะ มันเกรียนอายอีกแล้ว ทำไมมีปัญหาทีไรต้องเป็นกับโปรแกรมนี้ตลอดเลยอ่ะ not respawn อีกอ่ะเข้าไป ปัญหาเยอะเนาะ เลิก มันเป็นอะไรของมันนะ ตัดจอก็ไปกับเขาไปด้วยทีนี้เจริญ เน็ตเป็นไร ก็ปกติดี หรือว่ากูโดนสายคอมตัวเอง ผมเตือนคุณครั้งที่หนึ่ง จริง อ่าฮะ เตรียมเลย มั่ม ก็ไม่มีปัญหา นี่เลย ยอดวิชาแห่งการตัดปัญหา กด apply ไม่ติด ปัญหาเยอะจริงๆนี่แค่ไลฟ์ทดสอบวะเนี่ย ปัญหายังเยอะขนาดนี้เลย สไลด์จริงไม่ตัวระเบิดเลย มันอะไรของมันวะนะ โปรแกรมปัญหาเยอะเหลือเกิน อือฮึ รอ respawning ต่อไป เราทดสอบจริงไหมนะพี่ ทดสอบยังไงให้เครื่องระเบิด มันเป็นอะไรวะเนี่ยโปรแกรม มีปัญหาเยอะเหลือเกิน นี่แค่ทดสอบ ทดสอบยังขนาดนี้แล้วจริงจะขนาดไหน ก็ไม่ใช่ว่าแต่จะช้านะ รอ10 ชาติ เปิดตัวให้ตัวเองเลยไม่อย่างค้าง มันค้างอีกแล้วเอาเข้าไป จะเริ่มละ อ้อ finally สีหม้ออีหมออ้วน รอโปรแกรม อีก10 ชาติ แป๊บ รอ